สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องพบพอกันตอนแรงๆนี่มีเมนูมกปลาซิวพี่น้อง อันนี้เป็นเครื่องเคียงครับ
มา ปลาซิวมาจากทะเล
มามาลงมือมกกันเลยพี่น้อง ไปตลาดมาได้เนี่ยมามาลงมือมกพี่น้อง มามาลงมือพี่น้องลงมืออันนั้นไปนี่มกมาหน่อยนี่ปลาซิวพี่น้อง ใส่ลงไปพี่น้อง จากนั้นก็เอาเครื่องที่เขาตำไว้เครื่องแกง มีหัวจิไข่ไอ้หอมแดงพี่น้องแล้วก็ใส่ข้าวเบื่อหน่อยนึงพริกหน่อยนึง แล้วก็ใส่ปลาแดกหน่อยนึงพี่น้อง เห็นโอ้ยมาลุงมูลังเลยนี่จับมาทั้งหมอพี่
ครับครับ ง่ายง่ายดีเลย
<laughs> ตากล้องคนเก่าคนเดิมนะพี่น้องบ่าวอุดรคนโก้ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึงแล้วก็ใส่ผงนัวพี่น้อง ใส่แป้งนัวหน่อยนึงไอ้จับมาทีหมอไปได้
อืม
ใส่แป้งนัวไปหน่อยนึงแล้วก็เกลือเขาอยู่นี่เกลือใส่บนลายอย่ามันเค็มโอ้ปลาซิวกับโตใหญ่พี่น้อง
ซิวมาจากไหน
สดๆเลย ไปตลาดมื้อเช้านี่
ลงทะเลมา บ่ได้มาจากทะเลป่ะ
โลละเจ็ดสิบพี่น้อง ซื้อมาครึ่งโลสามสิบห้าบาทพี่น้องหลายบ่นะตัวใหญ่ๆพี่น้องโอ้อยู่อันพี่ก็ได้กินปลาซิวกันเด้อบ่ต้องอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อจากนั้นเขาก็ใส่ผักลงไปพี่น้อง นี่จะมีผักผักบัวแล้วก็ไอ้ผักขะแยงแล้วก็ผักอีตูพี่น้อง แล้วก็คนคนคน
ครับ
บันทึกอยู่บ่ครับ
ครับ
แล้วก็ใส่ไอ้ใบมะกรูดหน่อยนึงเพราะมันหอมพี่น้อง
ผักลูกตูครับ
อ้าวจากนั้นเราก็จะเติมน้ำใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าหมกหม้อพี่น้องมันไม่มีใบตอง อ่ะเปิดเตาได้เลยบัดนี้อืมเดี๋ยวรอมันห่อนก่อน มาเลยพี่น้องหอมหอมตรวจพี่น้อง นี่เป็นยังไงหน้าตาพี่น้อง น่ากินบ่
เปิดไฟ
หอมตรวจตรวจพี่น้อง คุณนะเฮ้ยหอมอันนั้นพี่น้องหอมผักขะแยง
หอมจริงๆเนาะบัดไปกินมากคุ้ม
คุณนะพี่น้องปลาซิวเป็นโตครับนะ
ห้องไหน
สดคัก
ห้องหลังตลาดมาบ่จุ
ข่อยก็ว่าซั่น
อ๋อดอกน่าจะปลาซิวมาจากภาคอีสานพุ่นละ
ทะเลมันทะเลครับพี่น้องไอ้โลกด่างมั้ง
<laughs>
ใส่หลอบใส่ไส้ใส่ไส้
ก็คือติดหมอละ
ติดตัวมันมันมัน
เดี๋ยวให้มันบกหนาบกๆเนาะบ่มีอันบ่มีพริกดิบใส่นำนะโอ้ยพี่น้องพุ่นนะข้าวเหนียวเฮาก็เป็นติ๊บพุ่นนะอ่ะพูนนะข้าวเหนียวเฮาก็ได้มาเดี๋ยวรอมันสุกก่อนมากินน้ำกันพี่น้องให้น้ำมันบกๆแห้งๆเนาะคล้ายๆมกนะมกใบตองอะเนาะมันจะแซ่บแป๊บเดียวดอกใส่กระทะมกเดี๋ยวไปเจอกันตอนกินพี่น้องต้องกินแล้วแล้วมันนี่
มาแล้ว
ลงมือนะ
อยากนำพัดลมเนาะกำลัง
นั่นนั่งคนเดียวเลย
เอาคนเดียวเนี่ย
อ๋อว่างรถว่างรถ
มีอันนั้นนะพี่น้องแนวกินกันเลย
เสียว่ะ
แกงกะทิ
บ่ขมว่ะ
โอ้ยอยากมันคม
มายับเข้ามายับเข้ามาพี่น้ำเอาไก่ก่อนพี่ใส่ข้าวกล่องลงไป
อ้าย
อืม
อ้ายคนบ่ถ่ายรูป
เขาเห็ดแบบบะเลี่ยนพอดีเนาะเห็ดแบบพอดีแซ่บ
ขมมาล่ะ
ยังไม่ได้กิน
บอกขมเลยล่ะ
ร้านนั้น
นะ
ก็ดีแล้วมันบ่ขมนะจังบ่ถูกด่าพ่อเอ้ย
อืม
ล่างบ่เอาขี้หน่อยบ่
ไว้ออกแล้วเขาคิดว่าเขาไปบีบบางอันนั้นขี่มันมันบ่มีไงเขาก็เลยบ่บ่บ่บีบเพื่อ
ไอ้อย่างมันขม
เฮ้ยมันขมก่อน
มันขมนะบางไว้มันทางคน
แนวกินก็มีหลายอย่างอยู่
ทางคนกินสดเด้
แกงไก่ แกงไก่กะทิอันนี้น้อง
ล้างตั้งน้ำหนึ่งน้ำมันเต็มหมดอยู่ในนั้นในนั้นอะไรเขาทำอ๋ออ๋ออ๋อพี่น้อง
น้องออกมา
ครับครับ
ก็บ่เห็นกัน
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบางอะไรบ่
อ่าไอ้คลิปมันอะไรจักว่า
เห็นแต่ศอก
ฮะ
เห็น
แต่ค่อยเห็นเลย
อืม
โอ้แสบคักพี่น้อง
วันที่สิบหกให้ถือเลขเด้อไปซื้อโกโก้อันหนึ่งเด้อให้มันแล้วมันรอดเด้อ
ติดติดหัวไหมติดหัวไหมเจ้า
อืมติดหัวข่อยแหละเนาะ
ให้มันดังเงินเจ้าเอาเมนเนี่ยติดหัวเจ้าของเห็นหนาเนี่ยติดหัวขออะไร
เขาถือเขาถือลอตเตอรี่เขาให้เจ้าซื้อเลย
นี่โกโก้มันดีไปออกลูกกันไปแล้วติดใจนะเออเลยเนาะว่าไปเดี๋ยวผู้เดียวยอมรับเนาะ
ว่าเราไปว่ามาถึงลอตเตอรี่เนี่ยรีใบหนึ่ง
นะขอไปซื้อน้ำเจ้าอยู่แล้วขอเห็นอยู่แล้ว
ตอนที่สิบหกมันบ่ปากบ่เว้าว่ามันก็เก็บของเงียบไปแสดงมันถือเลขเลยจ้ะ
อืม วันที่สิบหกถึงเลย เขาก็จะปิดห้องเงียบแล้วนะ
เอาลงหลุมก็มันเกะกะกับอันนี้ก็แล้วโอ้
อืมฟังเขาว่า
แกงกะทินี่ก็แซ่บพอแล้วเนาะ
อืม
คนแกงกัน
ถ้าเราเห็นกับเขาบ่แซ่บเราบ่เขาบ่ให้เราเห็นไปบ้านนายดอก
มาจากมันเดือนเยอรมัน คนเห็น
ทำไมมันหมุนอ้อยๆแบบเนี้ย
ต้นหน่อยมันหมุนต้นหน่อยบ่หมุน
มันต้องสดน้ำจำ
นั่นบ่
มันจะเอิ้นหยัง
เออ
อุบ่
อืม
เออมันก็อุมันมก
บอกคันมกเขาจะ
บ้านข่อยก็เอิ้นอุคือกันนั่นแหละ
ภาษาใบตองอะมก
เออบางใครก็ยังใครไม่ฟัง
ภาษาใบตองอะเป็นมกแล้ว
อันนี้นะ ก็มามกมอ
เออบางกันได้มา
ถ้าใส่ใบตองกล้วยนะก็เอิ้นว่า มกใบตอง มกปลามกปลาซิว แต่ว่าก็เอิ้นอุคือกัน เอิ้นหลายอย่างเอิ้นอุแน่เอิ้นมกแน่
เออเออเออนายมกนายแบบ แมงขี้นายแมงขี้ซอนแมงเจ้านาย
สมบูรณ์เนาะ
อืมเออมึงอ่ะ
ถามก่อนในตลาดเนาะ ในเมืองถามก่อน ซื้อแมงเจ้านายขอว่าซื้อไปเห็นยังให้เจ้านายเขาก็ว่าที่เลยเนาะเขาจะกินน้ำเจ้าเนี่ยว่า ว่าว่าไปว่ากันมาว่าแมงเจ้าแมงเจ้านาย
อืมคนละโซมาแล้วมัน เป็นไงล่ะว่ามาแข่งนะกะ เนาะ
ต้องต้องมีกลุ่มแล้ว
ไพ่ล่ะ
พี่น้องเขา
อืม
ดูดูเท้าเขาแล้ว โตมาต้องมีหมูเอื่อยน้ำ เต็มอยู่ ห่วงมาหมด มันบ่คาคอน่ะ
อิหยัง
ปลาซิว ปกติเคยเป็นปลาซิวติดคอจ้ะ
ไป
เราตอนยังน้อย
ยำยำเดี๋ยวได้ มีไทยวิดีโอสองคลิปได้ไปหาหมอเอากลางออกได้ไหม
เออ
บ่ตอนยังน้อยก็กินบ่ได้เลย ข้อยกินได้แต่ว่าข้อยสิใบกินแต่ทั้งเทิงมันน่ะ
แม้นิดหน่อยมันบ่กินจุ๊บจริงหา
ก็ว่าบ่ว่าน้อยก็บ่น้อยนะ พอพอสี่ปหา
ก่อนมันแข็ง ยำแหลกๆมันก็เตะเลย การที่คอบ่ได้เจ้าเคยกินบักกวนบักพริกบ่
หึ
อ่อมหมูแต่บ่ได้เด็ดกวนบักพริก
นั่นล่ะ
กวนบักพริกกันนี่ มันบ่ได้เสียบคอเด้
อืม
มันค้างอ่ะมันควง
นั่ง นั่งกินข้าวหลายๆคนอยู่บ้าน
ไปตึก
พ่อแม่น้อง ข้อยก็สิใบกินแต่โตทั้งเทิงมันนี่
อืม
โตมาก็สิวางไว้ในกระโตก็พอข้อยกินต่อ
ไปบ้านแฮเนาะหาปลาได้เป็นอะไรปลาหมกข่อยสูงเนาะน้ำเสี่ยงนี่ข่อยก็หาได้เนาะ
มา
ไปนั่งปั่นข้าวเหนียวเสียริมห้วยเนาะ ฟ้าวนะ
อืม
ฟ้าวกินฟ้าวกินฟ้าวลงน้ำยามบ่ได้ปลา ฟ้าวหลายสุดเอาสุดเอาผู้อ้อมก็บ่ได้ส่วนบักพริกบ่ เอาบ่เห็นผักเครื่องผักหอมนี่เต็มเลยนะ ควงอยู่นี่เนาะ
ควง
ทรมานกว่ากลางติดอีก
มา
อันตรายเด้
แบบมันมันคัดๆแล้วก็อื่นน้ำลายบ่ลง น้ำตาข่อยไหลโอ้ เจ้าหัวออกไหนบัดนี้ ใจหายนะ
ข้าวเหนียว
คันสิไปหาหมอก็รอกระเทินนะมันอยู่ใกล้เสียเงิน
ข้าวเหนียวมันก็บ่มีผลดอกแมวมันควง
ข้าวเหนียวก็บ่ลงกล้วยก็บ่ลงเพราะมันขวางเฮาเหลียวเห็นเลยนะส่อง
มา
ควง
กระจกอะ
อืม
ขวางหมองก่อนที่อื่นลงเนี่ย
เออ
อืม ฮอดบ้านเลยไปหาหมอก็บ่มีเงิน ให้ผู้ใดช่วยก็บ่ได้ก็เอาแหนบแล้วดึงเอง
อืม
มือจกมันบ่ฮอดไงเข้าใจบ่มันใหญ่มันเฮ็ดบ่ได้เอาแหนบดึงออก
อืม อ่าชีวิตเจ้ากระโชกโซนเลยเนี่ย
โล่งเลยแบบมาดนี่แหละว่ากางคาคอให้กกางคาคอ
ชีวิตเจ้าในเรายังได้กับเมื่อนั้น
เบิดเลยนะ
คนมันดื้อ
มันบ่เลยแล้วเขาเป็นเด็กดี เดี๋ยวเรียนมาก่อนมา
เด็กดีจนว่าอันเอาอันนี้แทงกับตาบอดเนี่ยนะ
เดี๋ยวเรียนมาล้างถ้วย เดียว
ว่ะ
ไม่ค่อยเที่ยวเลยครับ ไม่มีประวัติ
เดี๋ยว ให้เมียตอนตักรีก็ ไอ้ผมไปยังก็ตาคอยว่าจะไป ไปแจ้งความจับมันกับยันพระผู้เยาว์ บ่แม่นว่ายันผู้นี้ไปพาผู้เยาว์ล้านเด้ล้านเด้ยันล้านเจ้าของพระผู้เยาว์
ปวดโผนะ มาที่เราเราอดีตจะขึ้นเขาบ่ลง
หมดบ่มื้อนี้แกง
หึ
แกงกะทินี่หมดบ่
บ่หัวมันเอาเมื่อไปมั้ย
ใช่
ไม่เคยสนใจ
บ่เบิดหรอก ไปลงไปอย่างนี้แบบว่า มีไผสิกินข้าวสวยบ่มีดอก
ข้อยว่า เจ้า ข้อยว่าคัน เฮ็ดแต่มื้อเช้ามันบ่เละดอก
เอามันมาสดมาเมื่อเช้านี่เนาะ
อืมเป็นงามแต่แล้วมันสั่นๆจะตลาด
มาใส่มันบ่
ตลาด